ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกรอบเนาะจ้าเนาะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้นำเสนอเลขรัฐบาลไทยให้ท่านผู้ชมไปแล้วเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อ คลิปที่แล้วแอดมินเสนอ เลขไทยไปเนาะจ้าเนาะ แอดมินนำเสนอเลขไทยไป ยังบ่คล่องปานใดเนาะจ้าเนาะ ผิดถูกกะขออภัยนำเด้อจ้าเด้อ แอดมินบ่คล่องเลขรัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะ บ่คือเจ้าของ บ่คือเลขเจ้าของเนาะจ้าเนาะ ก็จะมีของเทพบรรลือแล้วก็โฉมงามตาแล้วก็ของ แอดยาโมเนาะจ้าที่แอดมินนำเสนอไป ให้ท่านผู้ชมไปตัด ดับเอาเองเนาะจ้าเนาะ อันใดเด่นเฮาก็เลือกไว้อันใดอันใดดับเฮาก็ตัดออกเนาะจ้าเนาะ สำหรับเลขรัฐบาลไทยนั้นแอดมินก็ได้ลงทางเพจไปแล้วเด้อจ้าเด้อก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งเอาแล้วก็มีหลายสำนักมีหลายค่ายเนาะจ้าเนาะแอดมินบ่ได้เอามาลงทาง YouTube หมดเนาะจ้ะแอดมินก็สิหยิบจับท่านที่ เด่นที่สุดเนาะจ้ะเนาะเอามาลงทาง YouTube ให้ ให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งในเพจนำเนาะจ้ะเนาะ ที่แอดมินเอามาลงให้ก็มีแต่ เจ้าเด็ดเจ้าดังทั้งนั้นเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเลขฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะท่านใดที่ถือแอดมินก็ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อ เลขฮานอยมื้อวานนี้เข้าสามชุดเนาะจ้ะเนาะ สามชุดสองรอบ รอบปกติกับ วี ไอ พี เด้อจ้ะ เข้าโตเจาะเฮานำเด้อจ้ะเด้อ รอบปกติเข้าที่สองห้ากับเก้าห้าเนาะจ้ะเนาะ ห้าสองโตกลับเนาะจ้ะ แล้วก็เก้าห้า โตตรง แต่ว่าบ่แม่นชุดเจาะเนาะจ้ะเนาะ รอบ วี ไอ พี เข้าที่ชุดเจาะเนาะจ้ะ เจ็ดสอง เจ็ดสองโตตรงเนาะจ้ะเนาะถ้าท่านถ้าท่านใดที่ ตามไปฮอดรอบ วี ไอ พี ก็ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อนี่ละจ้าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเลขในตารางเข้าทุกวันเนาะจ้ะ แต่ว่าเลขที่แอดมินเจาะ ก็มีหลุดมีเข้าเนาะจ้ะเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เลขในตารางของมื้อนี้เนาะจ้า เลขเด่นในตารางมื้อนี้เนาะจ้า หกเจ็ดห้าสามสี่แปดนะคะเลขเด่นในตารางนะคะ เด่นหกและรองเจ็ดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แนวทางเลขฮานอยนะคะรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ถ้าท่านใดที่ชอบกะ ไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อถ้าท่านใดที่บ่มักบ่ชอบกะผ่านไปเนาะจ้าเนาะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ หกเจ็ดหกห้าหกสามหกสี่หกแปดเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดนะคะต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด สามสี่ สามแปด แล้วก็สี่แปดนะคะ ต่อไปแอดมินกะสิเจาะ ชุดเน้นให้เนาะจ้ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ